แปลกใจไหมเจอใครบางคนคุ้นตา เพียงเห็นหน้า รู้ไหมว่าหลงรัก อยากจะทักจะเจออยากจะรู้จัก หมอดูขอทัก วันนี้คือเนื้อคู่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่หากคุณเจอคนที่รู้สึกถูกอกถูกใจถูกชะตาตั้งแต่แรกพบแรกเจอในช่วงเวลาใกล้เคียงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าคุณได้เจอเนื้อคู่เขาแล้วนะเออนะมีโอกาสว่าคุณน่าจะเจอเนื้อคู่เขาให้แล้วค่ะนะหรือใครที่ยังไม่ได้เจอต้องบอกเลยเร็วๆนี้มีโอกาสว่าคุณจะได้เจอคนที่รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนเคยเจอกันมาก่อนเหมือนเคยพบกันมาก่อนเหมือนเคยผูกพันกันมาก่อนและแน่นอนเหลือเกินว่าเขาคนนั้นน่าจะเป็นเนื้อคู่ของคุณที่เคยผูกพันกันมาอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเนื้อคู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะมีโอกาสได้ครองคู่กันมีโอกาสได้สมหวังในความรักมีโอกาสที่จะได้เคียงคู่คู่ครองครองคู่กันไปจวบจนนิรันดร์ความรักจะสุขงอมความรักจะหอมหวานความรักจะสมหวังนะเออใครแล้วก็นายอยู่ทุกนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ